สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะพี่ไบค์ไปสั่งนะครับ กล่องสุ่มนะครับใน Lazada นะครับของ Pop Mart Official Store นะครับซึ่งเป็นอะไรให้ทายเป็นตัวที่เพิ่งวางขายไปเมื่อเร็วๆนี้ แล้วมีอีก2กล่องเล็กด้วยนะแต่คือบอกเลยว่าตัวกล่องที่เขาส่งมาให้คือน่ารักมากนะครับจะเป็นกล่องน้ำตาลนะฮะเขียนคำว่า The Monster แล้วก็จะเป็นแบบว่าพวกแก๊งลาบูบู
ทำไมใหญ่อย่างนี้ ทำไมมันใหญ่จังเลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงนะครับแล้วก็
ซื้ออะไรมาทำไมมันใหญ่อย่างนี้
นี่แล้วกล่องเล็ก
เดี๋ยวหยุด
อะไร
ซื้ออะไรมา
ก็ให้ทายไงถ้าบอกมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ไงแต่ต้องทายแล้วกล่องเล็กน่ารักมากเห็นไหมกล่องเล็กเขามี2ลาย มีลายแบบลายลาบูบูนะครับแล้วก็มีลายน้องนี่ฮัชิปูปูนะครับแล้วก็นี่เขาจะเป็นโลโก้ Pop Mart แบบนี้นะครับแต่คือกล่องน่ารักมากอ่ะแล้วก็คือแบบให้แบบดึงเปิดตรงเนี้ยอยากแกะกล่องเล็กก่อนแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเราแกะกล่องใหญ่ก่อนนะครับกล่องใหญ่นะครับก็คือจะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะเป็นของ Pop Mart นะครับอันนี้ก็ สั่งได้ในอะไรนะใน Lazada เนาะพี่โกบกันไกลอ๋ออยู่เจอแล้ว <laughs> ใครทายว่าเป็นตัวอะไรนะครับคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างก่อนได้เลยนะ
อันนี้คือสั่งมาเยอะๆหลายๆแบบหรือว่ายังไง
ไม่แบบเดียวมีตังค์ซื้อแค่กล่องเดียวนี่แหละ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบละกล่องแบบละกล่องหลายๆซีรีส์
อ๋อไม่ใช่อันนี้ซื้อแบบยก box เราต้องแกะยก box สิ
อ่ะ
ไม่ได้แกะยก box มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็อยากแกะยก box นะครับคือปกติแล้วตัวนี้พี่ไบค์เคยมีแกะเล่นบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะชอบแบบอันนั้นนิดอันนี้หน่อยแต่อันนี้คือมายกกล่องมายกลังอุ้ยเขาแบบแพ็คมาดีมากเลยนะมีแบบยางกระแทกมาเยอะมากเลยนะครับแต่ข้างในมี1กล่องเราขอทำอย่างนี้เพราะเราจะยังไม่บอกก่อนว่าคืออะไรทาดาดาดา ทาดาดาดานี่อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเห็นยังรู้ยัง
กล่อง
รู้ไหมเป็นสีเขียวๆนะครับเป็นสีเขียวนั่นก็คือตัวนี้เลยทาดา Jurassic World นะครับของน้อง DIMOO นั่นเองน่ารักมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งของ Pop Mart ซึ่งบอกเลยว่าคนสะสมน้องอะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดคุณแม่พี่ไบร์ทเนี่ยไปเห็นแบบใน TikTok ใช่ไหมก็แบบส่งมาให้ดูว่าเอ้ยอยากได้ DIMOO ตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพี่บอกเอ้ยลูกเพิ่งสั่งตัวเล็กไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดใช่ไหมพี่โก
ใช่เพิ่งวางขายเมื่อเดือนที่ผ่านมา
เพิ่งวาง นะครับเป็น Jurassic World นะครับตัวนี้นะครับสั่งมาใน Lazada นะครับของ Pop Mart Official Shop ยังไงให้ดูก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องแบบ full box เนาะ full box เดี๋ยวขออนุญาตแกะพลาสติกก่อนนะจะได้เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่สะท้อนโอ้ไง
ไม่สะท้อน ที่มุมกล่องอ่ะมันมีโลโก้ของ Jurassic World เลย
นี่ไงใช่นะครับนี่อันนี้จะเป็นแบบโทนสีเขียวเนาะซึ่งก็จะเหมาะกับแบบเป็น park เป็น theme park ของ Jurassic World นะนี่อันนี้จะมีโลโก้ของ Jurassic World นะครับแล้วก็นี่ตัว art กรอบหน้ากล่องนะคือน่ารักมากนะครับน่ารักจริงๆนี่เห็นไหมดูกล่องด้านข้างนะครับฟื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 บนี่คือตัว art เขาจะเป็นเหมือนแบบทางเข้าของ Jurassic Park อ่ะ
อ่า
นะครับแล้วก็แบบสะสมนี่เลยตามนี้เลยมีหลายตัวมากมีนี่12แบบนะครับน่ารักทุกแบบเลยแต่จริงๆแล้วความเป็นกล่องสุ่มเนี่ยเขาก็จะต้องมีอะไรพี่โก
มีอะไรเอ่ย
มี secret หรือเปล่า นี่มี 12 กล่อง อันนี้1 box ใหญ่นะครับ จะมีแบบว่าเป็น box แยกทั้งหมดนะครับ 12 ชิ้นนะครับ แบบนี้อู้น่ารัก นี้ตัวกล่องเนี่ย สามารถนี่ทำแบบนี้ได้ด้วยนะฮะ นี่อุ้ยเป็น art น้องขึ้นมาน่ารักเลยดูดิกล่องเล็กๆของเรานะครับหูยตัวกล่องน่ารักมาก เขามีแบบปั๊มแบบเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์อะให้บุบลงไปอะเห็นไหมเขาเขียนว่าอะไร DIMOO World แบบ Jurassic World ไง แต่นี่เป็น
อ่า
DIMOO World นะครับ แล้วก็ตัวกล่องก็จะเป็น art สีเขียวเหมือนกับตัว box เลยนะครับ ข้างหน้าแบบนี้ ข้างหน้ากล่องก็คือจะเป็นน้องตัวผมฟ้าเนาะ Jurassic Guide พี่โกเขาเหมือนจะมีตำแหน่งแต่ละตำแหน่งไม่เหมือนกันเห็นปะ
นี่ไงตัว secret เราเห็นแล้ว
นี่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 ใช่ไหม
เออ
เราจะได้ไหมล่ะตัว secret อ่ะ
ลุ้นไงมันคือกล่องสุ่มไง
<laughs> ใช่ คือทุกอย่างคือกล่องสุ่ม เอาไงจะแกะกล่องไหนก่อนดีหรือจะไล่อย่างนี้ ไล่เหรอ ไม่ไล่ได้ไหม
เราอันนี้ก่อน
โอเค เราจะเริ่มจากการแกะกล่องนี้นะครับ อันนี้ข้างหลังจริงๆเขาก็มีบอกด้วยนะว่าแบบสะสมมีอะไรบ้างนะครับ
แกะข้างใต้ได้ไหม
ความเป็นนักสะสมไง <laughs> กลัวกล่องพัง จริง ๆ แบบบางคนเขาจะเอาไดร์เป่าผมมาเป่าพี่โก กล่องแรกนะครับ อุ้ยเปิดมาแล้วเจอแบบเจอโหลขาวๆ เป็นโหลแบบอุ้ยอลังการมาก
เห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปเรารู้แล้วตัวไหน
อุ้ยมีหลายซองด้วยนะ โอ้ยน่ารักเขามีการ์ดแล้วก็มีไข่
มีไข่
อุ้ยตัวการ์ดน่ารักมาก คือเป็นไข่ไดโนเสาร์ว่ะ อันนี้เขาจะเป็นอะไรอ่ะ Spherical Tour Bus เพราะว่าใน theme park ของ Jurassic World เนี่ย เขาจะมีไอตัวโดมแก้วพี่โก
อ่า
เป็นโดมแก้วที่เอาไว้ให้น้องๆเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วก็แบบทัวร์ใน park นะครับ ซึ่งเขาจะมีคู่มือมาให้ด้วย เป็นคู่มือการประกอบนะครับ เดี๋ยวเราประกอบเลยดีกว่า ตัวแกะก็ง่ายมากเลย เขามีแบบเส้นปะมาให้แล้วอะดึงเปิดเลยไม่ต้องตัด
ก็คือในซองเมื่อกี้สีเข้มๆยังมีซองแบบว่าแยกย่อยมาอีกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซองเข้มยังไม่ได้แกะเลย
เอาเหรอ
ใช่ อันนี้คือเขาแยกซองมาดีมาก
อ่า
แล้วเขาทำเส้นปะแบบเนี่ยให้ดึงง่ายๆเลยอะเป็นกล่องสุ่มที่แบบว่า <laughs> มีหลายซองขนาดนี้ ว้าว ให้ดูน้องข้างในก่อนนะฮะ น้องเป็นดีโม่ผมสีชมพูนะครับ นั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับแบบนี้นะครับอุ้ยรายละเอียดดีมากเลยอะคือเขาจะใส่ชุดแบบชุดน่ารัก คือเขาจะมีแบบเข็มขัดนิรภัยอ่ะกันน้องหล่นกระเด็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวรายละเอียดของตัวโครงที่เป็นตัวเก้าอี้เนี่ย คือทำมาดีมากเลยนะ
ใช่ใช่
คือรายละเอียดแบบส่วนที่เป็นสีเงินก็คือเป็นสีเงินสวยงามอลังการมากเดี๋ยวนะ
ละเอียดมาก
พี่ไบค์ขออนุญาตประกอบก่อนนะฮะ มีตามคู่มือเขาจะมีแผ่น A แผ่น B อุ้ยรายละเอียดดีมากพี่โก
ครับ
คือแบบมีไดโนเสาร์มาให้ใช่ปะ
อ่า
แล้วไดโนเสาร์เนี่ยกัดนี่
บอลแตกอยู่
ตัวบอลแตกก็คือมีแบบบอลแตกด้วย แล้วก็เขามีส่วนนี้มาให้เป็นแบบว่าที่ตั้งแล้วก็เอาน้องไดโนเสาร์วางไว้ข้างบนแบบนี้อุ้ยน่ารักได้แล้วหนึ่งตัว กล่องที่สองเพชรเลือกกล่องนี้นะครับมาแกะ
แกะกันแบบไวๆเลยก็ได้
ได้แกะแบบไวๆเลยดีกว่านะครับ อันนี้ใครที่เป็นสาวกดีโมบอกเลยนะว่าซีรีส์นี้ห้ามพลาดคือแค่ตัวแรกก็คือสวยมากแล้วนะฮะ อันที่สองดูการ์ดนะครับ การ์ดคือตัวนี้ทา อะไรเอ่ย secret บอเป็น Park Sightseeing Bus นะครับก็คือเป็นน้องที่ขี่รถในการพาทัวร์นะครับนี่อันนี้ไม่ประกอบอะไรเยอะนะครับอุ้ยน่ารักอุ้ยสีน่ารักมากเขามีแบบว่าแผ่นรองแบบว่ากันสีเลอะมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าตรงโบข้างหลังเนี่ยมันเป็นสีแดงเนาะก็เลยกันมาไม่งั้นเนี่ยแบบถ้าเกิดว่าแบบน้องเผลอพับคอไปโดนตัวโบสีแดงอาจจะถลอกได้นะครับอุ้ยแต่รถสวยมากนะครับ
ล้อขับได้ไหม
ฮะ
ล้อหมุนได้ใช่ไหม
ใช่ล้อหมุนได้นะครับนี่แบบลุนลุนลุนเอาเป็นรถลุนนะครับตัวสีของรถนะคะจะเป็นสีแววแววนะครับ paint ลายเป็นลายไดโนเสาร์นะครับมีล้อด้านหลังนะล้อหมุนได้นะแล้วก็ตรงนี้แบบเฮ้ยเป็นแบบ feel แบบเป็นกระจกหน้ารถอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตรงไฟสวยมากแล้วก็ตัวผมน้องจะเป็นออกโทนสีน้ำตาลชุดที่ใส่นะครับก็จะเป็นชุดโทนสีน้ำตาลรวมถึงนี่มีน้องไดโนเสาร์เกาะอยู่บนหัวด้วย
ถ้ามองไม่ดีนึกว่าแมวอะนะ
จริงเหรอ
<laughs>
โอ๊ยหรือเป็นแมว
หน้าเป็นแมวไหมแต่ว่าหลังเขามี
น่าเป็นแมวแต่ว่าอ๋อมันน่าจะเป็นแบบตุ๊กตาที่แบบอยู่ใน theme park อะไรอย่างงี้ปะ
ไม่หรอกเขาคงเป็นลูกไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวหรอ
หรือเป็นแมวเป็นแมวคอสเพลย์เป็นไดโนเสาร์
นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนี่เขาจะมีโบสีแดงอยู่ด้านหลังด้วยเอ้ยน่ารักอันนี้น่ารักมากนะครับแล้วก็ตัวป้ายเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า ป้ายทะเบียนรถ
ป้ายทะเบียนรถก็เขียนคำว่า DIMOO แบบนี้ด้วยเห็นไหมชุบเนี่ย
อันนี้ไม่ได้หยิบเรียงใช่ไห้ม
อันนี จากตำแหน่งนี้นะอันนี้จากตำแหน่งนี้ <laughs> บางคนแบบชอบสุ่มตำแหน่งไงแบบเว้ยตำแหน่งนี้มันน่าจะเป็นตัวนี้นะอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าถามว่าพลาดเคยพลาดกันมาไหมพลาดกันมาเยอะนะครับตัวต่อมาได้เป็นตัวนี้จ้า นอะไรอ่ะอุ้ย
อะไร
คริสแพท
พระเอก
ใช่ Dinosaur Trainer นะครับหรือว่า
ผู้ฝึกไดโนเสาร์
ผู้ฝึกไดโนเสาร์นะครับนี่มีน้องหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ น้องไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ เกลียดจังเลยอ่ะขออนุญาตเกลียดน่ะ
อะไรอ่ะ
เกลียดท่า
ทำไมอ่ะ
คิดแพทหยุดไง
คืออย่างนี้ก็ได้นี่ไงเขาจะทำท่าคริสแพทแบบหยุดแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นรูปน้องอย่างนี้ก็ได้นะ
อ่า
ถ้าตามในการ์ดนะเขารูปน้องมาใช่นะครับอันนี้อุ้ยตัวไดโนเสาร์คือสวยมากเลยนะคือจะเป็นแบบโทนสีฟ้าแล้วมีแบบความแบบแววแววเป็น
อ๋อเหรอ อ่า
pearl ตรงเนี้ยยืนอยู่บนโขดไม้โขดหิน นะครับส่วนตัวคริสแพทตั้งชื่อน้องเลยว่าคริสแพทนะครับใส่หมวกมาด้วยนะนี่เป็นผมสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตกับกางเกงทรงคาวบอยใช่ไหมอุ้ยน่ารักอ่ะชอบตัวนี้เลิศตัวนี้เลิศนะครับมา secret <laughs> อะไรเอ่ยอันนี้เป็น The Birth of a Baby Dinosaur นะครับนี่เป็นแบบว่าไดโนเสาร์แรกเกิดนะครับเป็นไดโนเสาร์แรกเกิดนะครับโอ้ยแล้วน่ารักมากมันก็ดูดิคือน้องแบบเป็นไดโนเสาร์สีแดงนะครับแล้วแบบนั่งมาบนไข่ที่แบบเพิ่งแตกออกนี่ไงเห็นไหมบนหัวยังมีแบบว่าเปลือกไข่อยู่เลยนะครับนี่มีเกล็ด
อ่า กระเทาะออกมา มีเพื่อนๆด้วย
มังกรแล้วมีเพื่อนๆมา2ฟองไม่ต้องบอกว่าเป็นน้องๆปะ เป็นน้องๆอีก2ฟองซึ่งยังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังไม่กระเทาะออกมา
ยังไม่กระเทาะออกมานะครับคือ
มีคนหนึ่งกระเทาะกำลังกระเทาะอยู่แล้ว
ไหน
นั่นไงเป็นรอยอยู่แล้ว
อันนี้ใช่ไหม
เออ
เอากระเทาะทั้งสองอันเลย
อ๋อ
กระเทาะทั้งสองอันเลยนะครับมีหางคือตัวเกล็ดสวยมากแล้วก็ชอบความที่เขาแบบ detail ตัวเปลือกซึ่งแบบ
เขา เขาไม่เรียกว่าเกล็ดเขามีชื่อมันมีชื่อเรียกของเขาไอ้
ติด ไข่ หงอน
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เป็นหงอนนะแต่น้องน่ารักมากนะครับอันนี้ชอบสีนี้ด้วยพี่ไบร์ทชอบสีนี้มันเหมือนแบบ
น่ารักน่ารักสี
เขาเรียกว่าสีแตงโมอ่ะ
แตงโมแตงโมแตงโม
สีแบบ marshmallow นะฮะน่ารักมากนะครับคือสีสวยมากแล้วก็คือเขาจะมีความเป็น purple ด้วยนะต่อมา
ผ่านไปกี่ตัวแล้ว
ผ่านไปอันนี้เป็นตัวที่5แล้วนะครับ เห็นแล้วอะ
อะไร
<laughs> อันนี้นะคะอันนี้คืออะไรเดี๋ยวอ่านก่อน Baby Dinosaur Knight นะครับนี่เป็นแบบว่าอัศวินลูกไดโนเสาร์นะฮะอัศวินลูกไดโนเสาร์
แทนที่จะขี่ม้าก็ขี่ไดโนเสาร์แทน
ใช่
ขี่อะไรอ่ะ ไทรเซราทอปส์เหรอ
ขี่น้องไดโนเสาร์ใช่ไทรเซราทอปใช่ไหมเขาเรียกไทรเซราทอปไหม
ใช่ โอ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมีอันนี้ด้วยนะเวลาแกะซองแกะดีๆนะเดี๋ยวมันแบบได้ของใช่มันมีอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆอยู่นะครับพี่ไบร์ทอาจจะชอบแบบมีลังอะไรอย่างเงี้ยใส่ไว้ก่อนยังไม่ทิ้งก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อเพิ่งมาเจอว่าเอ๊ะมันหาอะไรหายนี่แล้วธงเขาปักตรงไหนพี่โกปักบนหัวใช่ไหม
<laughs> อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆเดี๋ยวค่อยมารื้ออีกที เอาเหรอ
ใช่นี่ไงเราดูตามแบบธงปักอยู่บนหัวนะครับปึ๊บนะ อันนี้มีแผ่นรองมาด้วยอันนี้เป็นน้องไทรเซราทอปสีเขียวนะครับมีลายจุดแบบเป็น dot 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 ทั่วตัวเลยแล้วแบบน่ารักมากหน้าเหมือนหมูเลย <laughs> หน้าเหมือนหมูเลยนะครับแล้วก็ตัวน้อง
<laughs>
DIMOO ที่มานี่เห็นไหมมีธงอยู่บนหัวนะครับใส่หมวกสีเหลือง
ชอบหมวก หมวกเด็กอนุบาลญี่ปุ่น
เฮ้ยหมวกน่ารักจริงๆนะครับ
หมวกเด็กอนุบาลญี่ปุ่น
แล้วแบบผมแบบเป็นสีขาวแบบไล่ชมพูอ่ะแล้วเสื้อน่ารักมากเป็นเสื้อแบบเสื้อสเวตเตอร์
ลายทาง
ลายทางสีเหลืองนะครับแล้วก็กระเป๋านี่ตัวเป้น่ารักมากนะเขียนคำว่า
สะพายเป้มาด้วย
DIMOO ด้านหลังด้วย
อ่า
คือเขาจะเป็นการ match สีระหว่างแบบสี matte กับสี pearl อะไรอย่างเงี้ยน่ารักจริงๆต่อนะ
ต่อเหนื่อยอ่ะพักได้ไหมแล้วก็ถ่ายต่อพรุ่งนี้
ต่อ ไม่ ได้ อยากแกะไปเรื่อยๆบางคนแบบชอบซื้อแล้วแกะทุกวันก็มีนะแบบแกะวันละกล่อง
อ่าชอบเก็บวันละกล่องอะไรอย่างนี้
แต่พี่ไบร์ทอ่ะเป็นคนที่แบบว่าอยากได้ secret เท่านั้นแหละ Pterosaur Paraglider เป็นแบบว่าไดโนเสาร์พันธุ์นี้ปะ Pterodactyl อ่ะ นกอ่ะ
เนี่ยขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยขอดูการ์ดหน่อย
ก็ คือเป็นแบบเป็นแบบว่าเครื่องเล่นเครื่องร่อนไง paraglider อ่ะ
อ่า
ใช่ได้ว้าวอุ้ยมีน้องมาด้วยนะ อุ้ยคือเป็นน้องแบบเล่น paraglider อ่ะ
อ่า
นี่ตัวบอลลูนเขียนคำว่าไดโนเสาร์ใช่ไหม
อ่า
แน่เดี๋ยวให้ดูชุดอุ้ยตัวละเอียดดีมากเลยตรงเนี้ย
อ่าชุดเหมือนแบบว่าหน่วยรบ
<laughs> แต่จะบอกว่าไม่ได้มีแค่ตัวน้องมาเพราะว่าเขามีอุปกรณ์มาให้ด้วย
<laughs> อะไรอีก
นี่และตัวอุปกรณ์เนี่ยสามารถแบบเล่นได้หลายแบบด้วยนะ
อ่าฮะ
แบบแรกนะครับคือเขาจะมีเดือยตัวนี้มาให้นะครับ ไม่ใช่ เดือยคืออยู่บนก้อนเมฆมั่วไหมล่ะนี่ว้ายน่ารักดูดิแล้วคือขยับได้นะ
อ่าฮะ
เขาเหมือนเป็นจอยอ่ะ
ขยับองศาได้
เป็นจอยแบบว่าขยับองศาได้นะครับและที่สำคัญคือนี่เอาน้องมาไว้บนนี้
อ่า
น้องจะเป็นแบบว่า หุย
อะไรอีก
ไม่หล่น
มีแม่เหล็กเหรอ
ใช่น้องเป็นแม่เหล็กนี่ไง
อ่า
แล้วคือก้อนเมฆสวยมากนะให้ดูก้อนเมฆใกล้ๆก้อนเมฆคือสวยมากก้อนเมฆเป็นแบบว่าเป็นแบบแววๆอ่ะ
อ่าฮะ
เอ้ยแล้วแบบ
มี detail แบบเป็นนูนปะตะปุ่มตะป่ำ
ใช่และเบียชอบแบบความมีแม่เหล็กคือไม่หล่นนะเอาน้องวางไว้ก่อนนะฮะว้าย <laughs> น้องบินได้น้องบินได้นะครับมา
เฮ้ยแต่น้องอยู่เหมือนลอยเลยอ่ะ
ลอยอยู่ไงลอยได้เฮ้ย
เออ ก็คือขาไม่แตะพื้นอะไร
กล่องนี้หนักมาก secret
<laughs> ฉันว่านะ จากการดูเงาอ่ะมันเป็นรูปไดโนเสาร์ฉันว่าเป็น DIMOO ใส่คอสเพย์ไดโนตัวไทโนซอรัส
ใช่ ใช่ซึ่งน้ำหนักมันน่าจะหนักไง
แต่มันต้องดูเป็นชิ้นเดียวแต่เมื่อกี้มันก็แก๊กหลายชิ้นอ่ะ
อันนี้แหละ หนักหนักเนี่ยแน่นอน
<laughs> มโน
มันโนวะ หุยเธอสีเขียว ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่
เป็นน้องคอยาว
เมื่อกี้นี่คือกรีดแล้วนะเมื่อกี้นี่คือกรีดแล้วนะใช่เป็นน้องคอยาวนะครับนี่ Brachiosaurus Feeder ก็คือแบบให้อาหารปะอุ้ยแต่น่ารักมากโปรการ์ดก็น่ารักมากๆนะครับ
ชอบตัวไดโนเสาร์อ่ะ
ไดโนเสาร์น่ารักจริง
เห็นแล้วนึกถึงอะไรรู้ไหม
อะไร
เห็นแล้วนึกถึงฟิโอน่าหลังจากอาบน้ำมา
นี่ไงเป็นน้อง
พอเขาจะใส่ผ้าพันคอมาให้
ใช่แล้วคือแบบน้องทำท่านี้เพราะอะไรรู้ป่ะคือเขาให้น้องแบบก่อนอย่างเงี้ย
<laughs> กอดอุ้ย
เอ้ยคือตัวไดโนเสาร์นะครับจะเป็นตัวสีเขียวนะครับผูกผ้าพันคอมามีหมวกสีเหลืองด้วยนะ
อ่า
แล้วก็ตัวน้องนี่ก็คือเป็นโทนแบบโทนสลับสีกันอะเห็นปะก็จะเป็นโทนแบบส้มเหลืองแล้วก็เป็นผมสีแดงคือไขว้สีกันอันนี้เหลืองบนแดงล่างอันนี้แดงบนเหลืองล่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวชุดแบบน่ารักเนาะ
อ่า น้องใส่แบบว่าเป็นเสื้อฮู้ดใช่ไหม่
ใช นะครับใส่เป็นเสื้อฮู้ดด้านหลังแบบนี้แล้ว detail แบบ detail ชุด detail กางเกงนะครับดีมากนะครับว้าววันนี้เขาปั๊มตามมาด้วยนะเห็นไหม
อ่า Jurassic World
ว่าเป็นแบบลิขสิทธิ์นะครับ ใช่นี่ไงแล้วคือชอบความที่ น้องแบบกอดไดโนเสาร์แบบนี้โอ้มันดูน่ารักดูตะมุตะมีเนาะแถวบนบ้างดีไหม
ยินกอด อ่ะมา
มาแถวบนบ้างนะฮะ โอ้ยอันนี้น่ารักเป็น Growth Recorder นะครับก็คือแบบว่าเป็นแบบว่าคนบันทึกนะครับเป็นนักบันทึกการเจริญเติบโตนะครับนี่
เปล่า จริงๆเป็นคนถ่ายภาพขายใน park
<laughs> ได้เหมือนกันนะถ่ายรูปไดโนเสาร์ขายนะครับ
ป่าหมายถึงนักท่องเที่ยวไงเหมือนเวลาเราไปตามสวนสนุกอ่ะก็จะมีคนถ่ายรูปให้แล้วก็ไปเอารูปตอนที่ออกจาก park อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะนี่ตัวนี้มาพร้อมกับไม่ไงคือน้องแบบเจริญเติบโตเห็นไหมน้องเลยยังตัวเล็กอยู่พี่โก
อ่าฮะ
คือน้องพีสเกะของเรานะฮะล่าสุดตั้งชื่อให้น้องแล้วนะน้องพีสเกะนะครับเป็นสีชมพูนะครับยืนอยู่บนหญ้าแบบนี้นะครับแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ยดอกหญ้าสีเหลืองนะครับแล้วก็ตัวน้องดีโม
ฉันไม่ใช่ดอกหญ้า
อะไรอะ
ผักกูด
เฟิร์น
ผักกูด
เฟิร์น อันนี้น้อง DIMOO ของเรานะครับ ก็จะเป็นผมสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็อุ๊ยน่ารักคือใส่ชุดมาเหมือนคริสแพทเมื่อกี้เลยนะ
อ่า
คล้ายๆ แต่ว่ากางเกงคนละสี
อันนี้แก่กว่าเพราะใส่เสื้อกั๊ก
แล้วก็มีกล้องมาซึ่งกล้องทำน่ารักมาก
ชอบดีโม่ที่เขาสามารถหมุนคอได้อะพอหมุนคอได้บางทีมันเปลี่ยน action ได้อะ
ใช่ใช่นี่ไง มองฟึบฟึบมีตรงมีจับอันตัวเล็กตัวน้อยตัวน้อยอะไรอย่างนี้น่ารัก เหลืออีก4กล่องนะฮะ เราจะเปิดอันแรกอันนี้ที่เราหยิบอันแรกนะฮะ อันนี้คืออันแรกที่เราหยิบ
จะมีหรือเปล่าเอ่ย
อันนี้คืออันแรกที่พี่โกหยิบนะฮะ อุ้ยมีอันหนักอีกอันนึง เดี๋ยวอันหนักนี้เราจะแกะเป็นอันสุดท้าย คือการ์ดมันอยู่ด้านล่างไง ถ้าเกิดใครแกะด้านล่างคือเจอการ์ดก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Dinosaur Egg Researcher นะครับ นี่เป็นนักแบบว่า Research ไดโนเสาร์นะครับ ตัวนี้มา1 ซอง
นักศึกษาแบบว่าวิจัยอะไรอย่างนี้หรอ
ใช่ เป็นนักทำวิจัย Research เนี่ยนะ ว้าว อุปกรณ์เยอะมาก
เยอะมาก
ให้ดูพี่โกรีวิวตัวน้องก่อนอ่ะ
น้องอยู่ในท่านั่งจับกบนะครับ
ไม่ ซึ่งจะบอกว่าไอตัวไดโนเสาร์ที่มาด้วยอะสีเขียวด้วยนะ
<laughs> อ่าน้องใส่แว่นให้ตัวผมดีโมข้างบนอ่ะเธอดูดิ
ไหน อุ้ยแล้วตัวแว่นมันเป็นแว่นมันเป็นขยายด้วยนะ
แล้วก็ข้างในมันมีตาไง เออใช่
ใส่แล้วใส่แว่นได้ไหม
ถอดได้ไหมถอดไม่ได้ครับ เธอสังเกตดีว่าตัวผมดีโมตัวจะมีตา
อุ้ยเอามานี้ก่อนเอามานี้ก่อน
อะไรอีก
มี part ให้ต่อไง
อ่า
เดี๋ยวเราประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆเฮ้ยตัว part เขาทำดีมากคือไดโนเสาร์เนี่ยแกะได้นะถอดออกมาได้นะครับนี่ออกมาจากไข่นะแล้วก็คือแว่นขยายเห็นไหม
อ๋อถอดออกมาจากไข่ได้ อืมขยายได้จริง
เป็นแว่นขยายขยายจริงๆแล้วก็มีแบบแฟ้มมาด้วยนะครับน่ารักไหมอ่ะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ
อ่ะมาให้ดูใกล้ๆให้ดูผ่านเลนส์ เห็นว่าตาดีโมขยาย
แล้วแบบมีใบไม้อยู่บนหัวอยู่บนไหล่แบบคือเขาเรียกว่าอะไรนะ
เข้าป่า
ใช่ feel แบบไปทำ research ไง
อ่าไหนให้น้องนั่งจับกบอยู่ก่อน
ให้น้องนั่งจับกบน้องจะล้มอ่ะน้องหัวหนัก
อันนี้กล่องที่หนักหรือเปล่า
ไม่ใช่กล่องที่หนักคือแกะเก็บไว้กล่องแกะไว้เป็นกล่องสุดท้ายตัวนี้นะคะเป็นอะไรเอ่ยตัวนี้เป็น Hug a Dinosaur เป็นแบบว่าไดโนเสาร์นักกอดนะฮะนี่เป็นแบบโทน earth tone เอ้ยแต่สังเกตดีๆเขาก็เป็นแบบ earth tone กันซะส่วนใหญ่นะ
น่ารักจังเลยอะซีรีส์เนี้ย
ใช่
ดูคุ้มอ่ะ
คือมันคุ้มตรงไหนรู้ปะถ้าลองสังเกตดีๆอ่ะตัวน้องแต่ละตัวเขาก็จะมีไดโนเสาร์ของเขาอะนี่โอ้ยตัวนี้ไงเป็นแบบ feel ไดโนเสาร์รักสงบไหมพี่โกนี่ไงส
อ่าหลับ
ีน้ำตาลน้องหลับอยู่นะครับแล้วก็
ก็ไทรเซราทอปเหมือนกันนี่
ใช่หรอคล้ายๆใช่จริงด้วยนะครับแล้วก็นี่ชุดน้องน่ารักไหม
ใช่ อ่า
ชุดน้องน่ารักมากนะครับเป็นสีเหลืองกับโทนสีเขียวนะครับเป็นแบบเหมือน feel ลูกเสือ
ชุดนักเรียนญี่ปุ่น
เป็น feel ลูกเสือเป็น feel ลูกเสือ
ไอ้นี่ไงชุดเด็กนักเรียนญี่ปุ่นเวลาเข้าป่าเห็นไหมอ่ะเหมือนชินจังอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีชุดอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วก็คือถ้าวางน้องแบบนี้ก็คือเหมือนน้องกอดกันหลับ
กอดกันหลับ อ่า
ใช่นะแบบน่ารักอันนี้น่าเอ็นดูมากนะครับกล่องรองสุดท้ายนะครับที่ไม่ได้หนักแต่ว่าดูโครงเครงและดูข้างในมีแบบ
อุปกรณ์เยอะ
เหมือนมีอุปกรณ์ นี่เรายังขาดตัวอะไรที่เป็นตัว
<laughs>
normal บ้างเลยพี่โก
มี
อุ้ยมีตัวที่อยู่ในไข่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีตัว
ไข่
Jurassic Guide ยังไม่ได้นะครับมีอะไรอีกพี่โก
ก็มันเหลือแค่สองนะพี่ไบร์ท
อ้าวเหรอ <laughs> อุ้ยนั่นหมายความว่าถ้าเราได้ secret เราก็จะได้ไม่ครบถูกไหมตามปกตินะครับ
ใช่อันนี้เบาหรือหนัก
อันนี้เบา
น่าจะเป็นในตัวไข่
แบบ เบามาก
เพราะตัวไข่มันจะเป็นชิ้นเดียวอ่ะ
อ่ะเดานะพี่โกเดาว่าเป็นไข่ สรุปว่าน้องก็คือ
น้องไข่
อ่ะให้ลุ้นให้ลุ้นให้ลุ้น
หนึ่งสองสาม ไข่วะโอ้ยครับวะจุลศิกไก
Jurassic Guide อุ้ยพี่ชอบตัวนี้
อุปกรณ์เยอะ
จริงๆอ่ะตัวไดโนเสาร์ที่เป็นนกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไทรเซราทอปไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ไทรเซราทอปเมื่อก่อนพี่จำชื่ออยู่นะเพราะพี่ชอบแบบว่า
ที่มาจากขบวนการใช่ไหม
ใช่สีชมพูอุ้ยน้องมีหมวกมีธงมีแบบมีอุปกรณ์เยอะอยู่นะตัวโชว์ข้างหน้านะครับนี่
อ่าใช่ตัวโปรโมท
ก็คือเขาจะมีหมวกมาให้ด้วยนะคะมีหมวกมีธงอ่ะให้ดูชุดก่อนนะครับชุดน่ารักมากรายละเอียดดีมากคือน้องอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่ะแล้วดูข้างหลังเป็นโลโก้
อ่า
Jurassic World เห็นปะและถือธง Jurassic World มาด้วยน่ารักมากเห็นไหมแล้วก็มีพร้อมมากับนี่ Pterodactyl ใช่ไหมถูกไหม
ไม่รู้แต่น้องเป่านกหวีดด้วยนะ
ไม่รู้ว้าย อะไรนะ
น้องเป่านกหวีด
โอ้ยมีเป่านกหวีดด้วยแบบว่าเป็นเขาเรียกนะเป็นไกด์ไงเป็นหัวหน้าทัวร์
เป็นไกด์คอยแบบว่าเออมาทางนี้ปี๊บปี๊บมาทางนี้
เป็นใช่เป็นหัวหน้าทัวร์นะครับ
เออเป็นไกด์ทัวร์เพราะมีทั้งธงมีทั้งนกหวีด
เป็นไกด์ทัวร์ ใช่
เหนื่อย
ไม่ใช่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น หนักนะ
อ่ะฮะ
หนักจริงๆคือตอนนี้ยังไม่ได้ก็คือ Jurassic History ใช่ปะซึ่งเป็นอู้แต่ว่า Jurassic History ก็ดูสวยอะเป็นแบบว่าน้อง DIMOO ไดโนเสาร์ซึ่งอยู่ในไข่อะเอาไงอะพี่โกต้อง
เอาไง
ไปสั่งแยกมาอีกนะ
ฉันว่าไข่น่าจะหนัก เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าไข่น่าจะเบามันน่าจะตันๆน่ะ
แต่ไม่เป็นไรอันนี้สั่งได้ตลอดจริงๆอันนี้พี่โกว่าสั่งเป็นคนสั่งมาพี่โกจำได้ไหมว่าสั่งอะไร
ให้หลุนวันนั้นไถลาซาด้าไง
อ่า
แล้วก็ไปเจอ
เออ
ช็อป official ของ Pop Mart ไง
เออ
แล้วเข้าไปดูเอ้า ราคาดีว่ะ
เฮ้ยแต่มันตัวแน่นกล่อง
<laughs> ว้าว
แต่ฉันเห็นฐานตั้งแล้วว่า
<laughs>
ไม่ secret ให้ดูการ์ดกันอะแต่ตัวนี้ชอบตัวนี้
น้องหลับอยู่ในไข่
น้องเราอยู่ในโอ้ยใหญ่มากว้าว โอ้ my god
feel ไข่ขี้เกียจ
อุ้ยให้ดูน้องข้างในก่อนอุ้ยน่ารักเป็น DIMOO ไดโนเสาร์
เป็น DIMOO แบบ baby ไดโนเสาร์
จริงเหรอ
ใช่แล้วดูน้องข้างหลังนี่น้องมีนี้ด้วยอ่ะ
อุ้ยสวยมากมีเหนียง
มีคลีบมีอะไรอ่ะ
มีเหนียง น้องมีหงอน
ใช่หรอเรียกว่าอะไรอ่ะน้องหลับ
คลีบเรียกว่าคลีบ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
น้องนั่งคุดคู้หลับอยู่อ่ะ
แล้วคือฐานสวย
อุ๊ยมีหางน้องมีหางที่ตูดด้วย
มีอะไรนะ
มีหางที่ตูด
จริงเหรออุ้ยน่ารักแบบหางงอมาอย่างนี้เหรอ
ใช่กำลังแบบนั่งคุดคู้ไงแล้วก็มีหางออกมา อ่ะประกอบร่าง
เฮ้ยตัวฐานก็สวยนะตัวฐานจะเป็นแบบเนี่ย
เหมือนอัมพันธ์น่ะ
นี่เหรอต้องเอาน้อง
รู้จักไหมรู้จักอัมพันธ์ไหม
สีเหลืองไงอัมพันธ์ <laughs>
เออ
<laughs> อันนี้เป็นไข่นะครับ ตัวไข่คือ paint สีมาดีมากเลยนะ มีแบบไล่สีจากข้างบนแล้วก็อันนี้เป็นแบบ
อุ้ยระวังอ่ะ paint สีอย่างเงี้ยระวัง
ถลอกได้ง่ายใช่ไหมเอาน้องใส่ไว้ในนี้นะฮะอ่ะเอาน้องอ๋อ
ถลอกใช่
ก็คือพอตั้งแบบพอดีปุ๊บอ่ะน้องจะแบบ
นั่งได้เลย
นั่งได้เลยนะฮะแต่นี้เราก็ต้องหาเหลี่ยมเหลี่ยมในการปิดก่อนนะฮะ นี่ไงน้องจะแบบจะนอนพอดีกล่อง เห็นไหมจะนอนพอดีไข่แบบนี้เลยนะครับ
อ่า น่ารักอะอยู่เหมือนน้องัอยู่เหมือนอยู่ในหลอดทดลองเลย
น่าร ก ใช่
ยังไงต่อ
ยังไงยังไงยังไงดี คิดสิคิดสิแกะต่อสิจ๊ะ <laughs> รู้สึกว่ามันเบากว่ากล่องน้องไข่เมื่อกี้อะเนี่ย
อ๋อเธอคิดว่าฉันสั่งมาให้แยกลุ้น secret อย่างนั้นเหรอ
ใช่ แน่นอนอ่ะเปิดอันไหนก่อนดีอ่ะอันนี้เป็นกล่องเดียวกันดีกว่านะฮะ อันนี้เผื่อเธอซื้ออย่างอื่นมา มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ขาดจ้า
แกะเลย อ้าว อ๋อ ด้านนี้ แกะด้านนี้นะจ๊ะ นะฮะ แกะด้านนี้แล้วจะแกะได้นะจ๊ะ และกล่องนั้นก็คือ และกล่องนั้นก็คือ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย ไอตัวเล็กๆหรอ เฮ้ยเราอยากไปไอเนี้ยคีบโหลอ่ะ
ไปอะไร
คีบโหลที่ได้น้องตัวเล็กๆอย่างเงี้ย พี่โก
อ่ะฮะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ลองดูลองดู
เป็นซองแบบนี้ นี่ซองเล็กๆอย่างนี้
ตัดกรรไกรสิ
ไม่เขามีไอ้นี่ให้ตัด อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยดีโมจิวดีโมจิวเธอเห็นซองสุ่มๆเล็กๆแบบนี้เธอซื้อชอบซื้อมาสุ่มเนี่ย
น่ารัก
ได้สีชมพู จริงๆแบบนี้มีหลายสีด้วยนะ
ฉันว่านะ
ฮะ
ถ้าส่องไฟจากข้างหลังต้องสวยมากๆแน่เลยอะ
ใช่ใช่หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้เหมือนกัน
หลุน
อ่ะลุ้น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 ก็ได้ นี่อันนี้วางไว้กับน้องสีแดงสวยชื่อแกะเลยนะ
อ่ะ ขาดไหม
ไม่เพราะเราดึงถูกทางแล้วนะฮะ เป็นซองเหมือนกันพี่โก นี่เขาแพ็คดีอ่ะ ชอบอ่ะ
ขนาดซองเล็กๆนะ
ใช่
ก็เป็นดีโม
ก็ดีโม่เหมือนเมื่อกี้ไง
<laughs>
อ่ะให้พี่โกแกะบ้างเมื่อกี้ของพี่ไบได้สีแดงอ่ะมาลุ้นกันว่าของพี่โกได้สีอะไร
อย่าได้สีฟ้า
อ่ะลองดูว่าได้ฟ้าไหม
แกะไงวะ
ดึงเลยเห็นไหมมันมี
นี่เนาะ
จุดปะเห็นปะ
เออดีว่ะ
เนาะแล้วแกะง่ายอ่ะ ฟ้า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  ฟ้า ว้า สีดำ <laughs> อุ้ยแต่สวยนะอุ้ยแต่สวย
เหมือนอะไรเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
เหมือนลูกเขียดเลย หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาดู
อันนี้พี่โกซื้อหรือเขาแถมเนี่ย
เขาน่าจะแถมมาให้
เขาน่าจะแถมมาให้ คือจริงๆอ่ะ โปรโมชั่นแถมมีตลอดนะ
ใช่แล้วก็มีลดราคามีอะไรเยอะแยะเลยอะ
ใช่อย่างล่าสุดอะพี่ให้เข้าไปเห็นอ่ะ มันมีแถมไอ้เนี่ย
อะไรครับ
ดีโมไวกิ้ง limited อ่ะ
อุ้ย
ใช่ต้องแต่จำไม่ได้ว่าซื้อแบบประมาณ 4,000 กว่าบาท หรือแบบเขาจะมีโปรโมชั่นแบบซื้อครบแบบ 4,000 5,000 6,000 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบส่วนลดด้วยนะ เออ แล้วก็มีแบบของ limited แถมตลอดเลยนะ ถ้าเกิดว่าซื้อในแบบขั้นต่ำที่เขาแบบมีเขาจะมีโปรโมชั่น
กำหนดให้ก็คือโปรโมชั่นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่นะครับก็คือก็ต้องเข้าไปดู
แต่จริงๆอ่ะยกบล็อกก็ได้แล้วนะ
เออ ใช่ นะยกบล็อกก็คือได้แล้วได้แถมแล้วนะครับหรือจริงๆแบบยกบล็อกแล้วก็บวกอะไรอีกนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ได้แถมบางทีก็ได้ลดคุ้มนะ
คุ้มนะฮะก็เข้าไปดูได้นะสำหรับคนที่ชอบแกะกล่องสุ่มนะฮะใน Lazada นะครับของ Pop Mart Official Store นะครับคือแบบ
ก็คือเป็นเฉพาะลิขสิทธิ์ของ
น่ารัก
Pop Mart นะ
ใช่เป็นเฉพาะลิขสิทธิ์ของ Pop Mart
เฮ้ยเดือนหน้าเราไปญี่ปุ่น
แล้วโอ้ยแล้ว
ไม่ใช่เดือนหน้าสิ้นเดือน
สิ้นเดือนเราจะไปญี่ปุ่นเราจะไปไหนเราจะไปไหน
Pop Mart Store ที่ฮาราจูกุ
ยาฉันจะไปสุ่ม <laughs> อยากไปตักไอ้ตักอ่ะ ตักโหลไม่มีหรอ
ไม่มี อันนั้นต้องเกาหลี
โอ้ต้องไปตักที่เกาหลีโอเคโอ้โหอยากไปตักจังเลยอ่ะไปเกาหลีจองตั๋วไปเกาหลี
ใช่ <laughs> ไม่กล้าไป
<laughs> แต่ใครไม่ได้ไปไม่เป็นไรอยากสุ่มทำไงเข้าไปที่ Lazada นะครับของ Pop Mart Official Shop ได้เลย และวันนี้พี่ไบค์ก็มีโค้ดส่วนลดมาแจกด้วยครับทุกคนสามารถกดรับโค้ดส่วนลดได้ที่ description ได้เลยเป็นไงกันบ้างครับกับ DIMOO Jurassic World นะครับน่ารักทุกๆแบบเลยคือใครที่เป็นแบบสาวกน้อง DIMOO บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะฮะใครชอบดูคลิปแกะกล่องสุ่มสนุกๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพี่ไบค์จะเอามาแกะให้ดูกันอีกอย่างแน่นอนนะฮะและใครเพิ่งแกะ DIMOO หรือแกะกล่องสุ่มของ Pop Mart ตัวไหนคอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้านล่างด้วยนะครับวันนี้พี่ไบค์ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายน่ารักอ่ะ
ชอบตัวไหนที่สุด
ชอบสองตัวเล็กนี้ชอบอันนี้
<laughs> ชอบของแถมสรุปชอบของแถม
อันนี้เหรออันนี้เหรอ ถ้าชอบนะ
อ่า
ชอบไข่
อ่า
ชอบตัวนี้แล้วก็ชอบตัวนี้
อ่าชอบอะไรกลมๆหมดเลย
ใช่